ค่ะ TheWishClinic หมอนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งต้องขอขอบคุณบริษัทควอนตัมนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็ส่งไปเรียนเทคนิค แล้วก็ไปเรียนรู้ไปดูงานมีเครื่องอะไรบ้าง มี Sylfirm เป็น fractional microneedle RF นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหลุมสิวรูขุมขน แล้วก็ช่วย texture ผิวต่างๆ รวมถึงรักษาเรื่องของเส้นเลือดฝอยฝ้าเส้นเลือดได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องที่ popular มากๆของ TheWishClinic แล้วยังพาไปดูนวัตกรรม Ultraformer MPT นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Micro Pulse Technology ซึ่งจะบอกว่ามันเจ็บน้อยมากๆ เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อยอดขึ้นมากว่า HIFU มากๆเลย แล้วก็มีที่ TheWishClinic เช่นกัน แล้วส่วนอีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดของที่ TheWishClinic นะคะ ก็คือ Volnewmer ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ทำให้หด fat หน้าเล็กลงไป แล้วก็ได้เรื่องคอลลาเจนผิวผิวมีความฟูด้วย แล้วก็ที่สำคัญเจ็บน้อยมากๆเลย แล้วเราก็ยังไปเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการทำจากประเทศต้นตำรับเลยนะคะ ว่าคุณหมอที่เกาหลีเนี่ยที่เป็นคนคิดค้นเครื่องพวกนี้เขามีเทคนิคการทำอย่างไรทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันน่าประทับใจและอยู่ได้นาน แล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจน